ฟังนะพวกนายทุกคนจะต้องเรียกหรือเชิญชวนภูตออกมาให้ได้แต่มันจะออกมาหรือไม่นั้นก็มาดูกันอีกทีมันจะมาใช่ไหมครับจานลองมันไม่มาดูสิเริ่มด้วยไอ้โยงก่อนเลยแม่งก็ได้มาคุกเข่าสวดมนต์อ่อนวอนภาวนาก็ได้มีสะเก็ดแสงยังกะหิ่งห้อยนับร้อยกำลังบินอยู่มันก็คือภูตระดับต่ำพี่เมือกก็แค่ต้องแดกภูตพวกนั้นเข้าไปและสร้างมันออกมาใหม่แม่งก็ได้ให้จาวิสประมวลผลและสร้างภูตระดับสูงเทียมขึ้นมาตัวนี้เป็นธาตุดินและจับยัดผนึกสถิตร่างน้องโยงไปเลยพลังงานที่คลุ้มคลั่งดูเหมือนจะสงบลงเท่านี้พวกมึงก็จะไม่มองเท่งแล้วคนต่อมาอลิสก็ได้มายืนเต้งแมงอยู่กลางดงสะเก็ดภูตระดับต่ำสีม่วงออกมาเพียบเลยก็โดนแดกเข้าไปไอจาวิสก็ได้ทำการจับขยำรวมกันให้เป็นภูตระดับสูงเทียมธาตุว่างเปล่าและจับยัดเข้าไปในตัวของอลิสคนต่อไปไอเคนยะยืนแอคเฉยๆยืนนิ่งๆยังไม่ทันทำหาอะไรเลยอยู่ดีๆภูตระดับสูงก็ได้ปรากฏตัวออกมามันก็คือภูตแห่งแสงที่เผลอมาตามอารมณ์และความปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตรอดก็เลยจะขออาสาช่วยปกปักรักษาคุ้มครองไอ้เคนยะให้
あ、宿った。
คนต่อไปเรียวตะภูตก็โดนแดกเข้าไปเช่นเคยไอ้จาวิสก็ได้สร้างภูตธาตุน้ำและธาตุลมระดับสูงเทียมออกมาจับกดยัดลงกลางกระบาลและคนสุดท้ายโครเอก็ได้มาภาวนาขอให้ภูตโปรดเห็นใจ ไอ้จาวิสก็ได้บอกว่านี่มันไม่ใช่ภูตแต่เป็น spiritual ที่มีความคล้ายคลึงกับภูตและมีพลังงานที่ผิดปกติไม่สามารถระบุตัวตนหรืออะไรจากตัวมันได้เลยมันก็ได้ลอยเข้ามาแอบจุ๊บพี่เมือกเข้าไปหนึ่งทีอิจฉาโว้ย จากนั้นมันก็ได้พุ่งเข้าไปสถิตร่างของโคเอเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าสภาพร่างกายคงที่พลังงานคงเส้นคงวาเหมือนคนอื่นๆเขาเลยลามิลิสก็ได้บอกว่ามันเป็นบางอย่างที่คล้ายภูตมากๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่มาจากอนาคตข้ารู้สึกเหมือนว่าถ้าตัวตนนั้นถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในอนาคตจะต้องชิบหายวายวอดแน่ๆช่างมันเถอะพวกเด็กเปรตทุกคนปลอดภัยกันเฉียดละทุกคนกล่าวขอบคุณป้าเขาหน่อย
ありがとうございました。
จากนั้นเหล่าภูตตัวเล็กตัวน้อยก็ได้ออกมาร่ายรำท่ามกลางลำแสงออโรราพี่เมือกก็ได้ทำตามสัญญาที่จะสร้างโกเลมตัวใหม่ให้แม่งก็ได้อัญเชิญปีศาจมาสิงสถิตโกเลมตัวนั้นโคตรพ่อโคตรแม่เท่เลยตัดมาที่ห้องของปรมาจารย์วัดดอนก็ได้บอกว่าจะให้พวกเด็กเปรตร่ำเรียนอยู่ที่นี่ไปก่อนเอาไว้โตขึ้นอีกหน่อยแล้วอยากจะออกไปทำอะไรกันก็ไปในระหว่างที่พวกเด็กเปรตกำลังวิ่งเล่นกับไอ้ลังก้านั้นพี่เมือกก็ได้มาย้อนคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่มันได้มาที่นี่เจอกับมังกรกลายเป็นเพื่อนกันและแดกเพื่อนซะอิ่มเลยเจอพวกกอบบินหมาป่าโลกันฆ่าพ่อเขาและเอาลูกมาเป็นพวกได้เดินทางไปเจอพวกไคจินเจอกับเมียที่มาจากโลกเดียวกันเมียคลุ้มคลั่งเพราะจับได้ว่าไอ้เมือกมีกิ๊กอีฟริตก็ได้ออกมาอาละวาดอยู่ครึ่งชั่วโมงแม่งก็ได้โดนพี่เมือกแดกเข้าไปชิสุที่กำลังจะตายก็ได้ฝากฝังเจตนารมณ์และร่างกายให้พี่เมือกแดกเข้าไป พร้อมกับน้ำตาที่ไหลหลั่งลิน ต่อมาก็ได้ไปเจอกับพวกโอเกอร์ซัดกันเพราะเข้าใจผิดคิดว่าพี่เมือกแอบไปขโมยตังค์ที่หมู่บ้าน และก็ได้พากลับหมู่บ้านมา ทั้งเรื่องของไอ้นางโง่กาบิลุออกหลอดอาเจนางไม้ดรายแอดที่เป็นผู้ดูแลป่า และยกทัพเข้าห้ำหั่นกับเหล่าออกหลอดพี่เมือกนั้นได้ซัดกับออกหลอดและใช้ skill นักล่ากลืนกินร่างกายและเจตนารมณ์เข้ามา จนก่อตั้งพันธมิตรป่าใหญ่จูราขึ้น ต่อมามิลิมก็ได้บุกเข้ามาคาลิบดิสที่แสนชั่วร้ายก็ได้ถูกช่วยไว้โดยมิตรแท้ และก็เรื่องราวของพวกเด็กเปรตที่เป็นเจตนารมณ์ของชิสุพี่เมือกก็ได้เข้ามาดูแล และหาวิธีช่วยจนรอดเรื่องราวทั้งหมดนั้นต่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีข้าได้ทำความปรารถนาและเจตจำนงของเจ้าสำเร็จแล้วนะชิสุตัดมาที่ชายลึกลับตาแดงกล่ำยังกับคนเมาเนื้อ คิดว่าไอพี่เมือกนี่แหละที่จะเป็นผู้ชักนำมันไปสู่ความเป็นจริงของโลกใบนี้ ถ้าพี่เมือกจะต้องกลับซะแล้ววะแม่งก็ได้มาบอกลาพวกเด็กเปรตเวลูโดล่าก็ได้มีปฏิกิริยากับโคเอตลอดเลยก็เลยให้นากากับน้องเอาไว้ เป็นของขวัญดูต่างหน้าพี่เมือกก็ได้ควบไอรังกาวิ่งออกมา และมีชายปริศนาที่แอบยืนเฝ้ามองดูพี่เมือกอยู่อย่างน่าสงสัย กลับหมู่บ้านกันเลย และตอนที่ 23 ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับท่ามกลางค่ำคืนพระจันทร์สีเลือดอาชืบอาชวืบปืบปาบไอเวนขนมตะไลพวกแกต้องตายจงออกมา คนที่เรียกข้ามาคือแกงั้นเหรอช่วยด้วย ช่วยล้างแค้นให้ข้าที ถึงจะต้องแลกด้วยวิญญาณของข้าข้าก็ให้ได้
<laughs> 久しぶりの現世です。
ตัดมาที่อาณาจักรฟิลวูดชิสุได้รับคำขอร้องให้มาซัดปีศาจที่ถูกคืนชีพขึ้นมา พวกแม่งก็มาต้อนรับกันอย่างดี แต่ว่ามีพวกนักผจญภัยที่จะมาล่าปีศาจด้วยเพียบเลย ท่านเอกอัครรัฐมนตรีก็ได้เดินขึ้นมาประกาศว่า เวรบุรุษของอาณาจักรเราทั้งสองคนนั้นตายหาคาที่ไปละ โดนซดโซยแหลกแดกเรียบ จนศพนั้นไม่เหลือซากเลย พวกนักผจญภัยต่างพากันโวยวายวันเนี่ย ขนาดวีรบุรุษยังตายหาคาที่ และพวกกูจะไปเหลืออะไรวะข้าไม่เอาได้ล็อกไปดีกว่า อ้าวชิบหายแล้วไม่ให้กูกลับอีก แต่ว่าพวกเรารู้เป้าหมายของมัน เพื่อที่จะคืนชีพอย่างสมบูรณ์ เป้าหมายของมันก็คือซากศพชิสุก็ได้บอกว่า มันอาจจะเป็นปีศาจระดับสูงก็ได้ และปีศาจตัวนั้นมันมีชื่อเรียกหรือเปล่าวะ ขนาดพวก monster ได้รับชื่อพวกมันก็ยัง power up เพิ่มพลังขึ้นมามากมายก่ายกอง เอ ไม่น่ามีชื่อนะ ชิสุก็เลยคิดว่าถ้าไม่มีชื่อ ก็ไม่น่าจะเป็นปีศาจระดับ archdemon แม่งก็เลยคิดที่จะขังพวกนี้เอาไว้เพื่อล่อให้ปีศาจออกมา โอ้ยงั้นกูกลับละ ทำอะไรของมึงวะหุบปากพล่อยๆของพวกมึงได้แล้วแหกตาดูนี่ซะ ทีนี้เข้าใจหรือยังไอ้พวกโง่พวกแกบางคนอาจจะถูกปีศาจสัตว์ประหลาดเข้าสิงไปแล้วฉะนั้นนั่นเองชายสวมชุดคลุมก็ได้ขำออกมา ไร้สาระที่พวกแกพูดมานั้นมันเรื่องโกหกทั้งนั้นคนที่อัญเชิญไอ้ปีศาจตัวเมื่อกี้มามันก็พวกแกไม่ใช่ไงจะบ้าไงไอ้เวนอย่ามาแถไม่เนียนหรอกนะเขาจ้างให้ข้ามาฆ่าปีศาจแต่ก็ไม่ได้มีข้อกำหนดให้มาฆ่าแต่ปีศาจอย่างเดียวนี่นาชิสุก็เลยบอกว่าแกคิดจะฆ่าพวกเราทุกคนและก็ชากหัวไอ้ปีศาจนั้นออกมาใช่ไหมใช่แล้วล่ะ
私には炎は効かないわよ。
มันก็ได้งัดอาวุธของมันออกมาชิสุราดน้ำมันเบนซินจุดไฟใส่ดาบ แม่งก็ได้ไล่ฟาดกันชงเชงชงเชงชวบชาบชวบชาบมันก็พุ่งเหลาเข้าฟาดระเบิดตูมข้าจะเอาจริงแล้วนะยะ
インフェルノフレイム。
แม่งก็เอาปีกนกเขาแมวมาปิดเป็นโล่อย่างเท่ข้าไม่ได้สนุกอย่างนี้มานานละ บ้าไปแล้วหน้ากากนั้นมันอะไรกันมันเป็นของที่ข้ามกาลเวลามาแน่ๆมันมีของพันนี้อยู่ได้ไงวะงั้นครั้งนี้ข้าสนุกพอละขอตัวไปก่อนนะขอรับมันแข็งแกร่งจริงๆขนาดมันยังไม่ได้เอาจริงนะนั่นน่ะและมันก็ยังบอกว่ามันได้รับคำไหว้วานมาเหมือนกันสงสัยจริงๆว่าทำไมมีคนไปขอร้องปีศาจระดับนั้นชิสุมันก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเลออนเคยบอกมันเกี่ยวกับปีศาจต้นกำเนิดพวกนั้นน่ะมันนอกรีตและเป็นตัวสร้างปัญหาแบบชิบหายวายวอดเลยมันจะเรียกกันตามสีปีศาจต้นกำเนิดสีดำนัวไอ้ทหารก็ได้เดินมาตามชิสุว่าพระราชาเรียกตัวเข้าพบด่วนมันก็ได้พาเดินมาเรื่อยๆพาเดินลงมาชั้นใต้ดินเฉยเลยแม่งก็เริ่มตังหงิดใจหน่อยๆละว่าไอ้หมอนี่ทำไมข้าไม่เห็นมันในห้องประชุมตอนนั้นพอมาถึงห้องแม่งก็ได้เดินไปนั่งตรงกลางเขาเลยพวกมันนั้นอยากให้ชิสุมาเป็นเครื่องสังเวยไอ้หน้าหล่อก็คือออทอสในตำนานที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นวีรบุรุษมันไม่ได้ผนึกปีศาจแต่อย่างใดแต่ตัวมันเองนั่นแหละที่เป็นปีศาจก็เลยหลอกพวกนักผจญภัยมาเชือดทิ้งเป็นอาหารหน้ากากนั้นดูอร่อยนะเนื้อนมไข่ของเธอก็น่าแดกมากๆเลยแหละตายซะไอ้โรคจิตแม่งก็ได้เขางอกตาแดงตามสไตล์ปีศาจกระจอกกระจอกชิสุก็ได้พุ่งเหลาทิ่มดาบเข้าไปแต่ว่ามันก็จับเอาไว้ได้ด้วยมือเปล่าแม่งก็ได้บอกว่าปีศาจมันมีระดับชนชั้นอยู่และปีศาจระดับสูง Archdemon ก็คือข้านี่แหละโดนซัดท้องปิวล่องไปเลยแม่งก็เดินมาคว้าคอชิสุยกลอยเลยฉะนั้นนั่นเองพี่ดำก็ได้ปรากฏตัวออกมาจะมาโดนไอ้กระจอกพันนี้เล่นงานเอานั่นเหรอหน้าเพศชิบหายแม่งก็เดินไปทิ่มไอ้ท่านนายกรัฐมนตรีและก็ตามด้วยพระราชาตายหาคาที่ก่อนเลยเสร็จแล้วมันก็เดินไปบีบคอไอ้เข่าแพ้ ข้าจะทำลายวิญญาณของแกไม่ให้ได้ไปผุดไปเกิดอีกเลยละกันฮ่าฮ่าฮ่าตัดมันที่เช้าของอีกวันเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้นั่นก็คือ
君が信じて私と
คนที่ตายทั้งหมดเป็นฝีมือของพี่ดำและชิสุก็เป็นคนซัดไอ้พี่ดำตายลงไปไอ้พี่ดำก็ได้เฝ้ามองชิสุและหน้ากากที่พังลงไปพี่เมือกก็จะอัญเชิญไอ้ดำมาอีกในไม่ช้านี้แล้ว
私が信じてあげなくちゃ。物語が今始まった。名前
และตอนพิเศษที่
宿して
24 ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ
偶然だとか運命とかどっちでもいいでしょう。今ここにある。
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เวน
Lead the way, take me home.